อ่าแล้วค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกรณีของคุณจักรบุ๋มกับป้าปูนากันหน่อยนะคะเป็นดราม่าใหญ่โตนะคะจากกระแสดราม่าที่มีการทวงหนี้จักรบุ๋มนักแสดงตลกนะคะเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาป้าปูนาเนี่ยนะคะเจ้าของกิจการปูนาฟ้าใสแล้วก็ยังเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ปูดองอ่องมันปูไปติดป้ายขอคืนค่าสินค้าที่จักรบุ๋มเนี่ยรับไปขายแต่ไม่เคยจ่ายเงินคืนมาเลยนะคะไปติดป้ายที่หน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านนทบุรีค่ะข้อความก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมนะบอกได้โปรดเมตตาคืนเงินสินค้าให้เราด้วยเถอะเงิน
ครับ
สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทสำหรับบางคนอาจจะไม่เยอะแต่สำหรับครอบครัวของเรามันคือลมหายใจสี่ชีวิตอ่ะเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่นะคะเพราะว่าต่อมาเนี่ยตลกชื่อดังก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.บางใหญ่เพื่อเป็นหลักฐานว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้หลบหนีหรือว่าเบี้ยวหนี้แต่อย่างใดนะแล้วก็ยังไปออกรายการเล่าความทุกข์ว่าไปติดหนี้นอกระบบทำให้ใช้เงินคืนแม่ปูนาไม่ได้จนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาถึงพฤติกรรมที่บอกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแล้วหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมนะก็มีบรรดาคนในวงการบันเทิงนะหลายคน
ครับ
ไปโพสต์นะหรือว่าคนนอกวงการก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่าเขาก็คือคนที่คุณจักรบุ๋มเนี่ยยืมเงินไป
อืม อืม
แล้วไม่คืนเงินเหมือนกันอ่ามันก็เลยออกมาเยอะไปหมดเลยนะคุณผู้ชมตอนหลังเนี่ยแม่ปูนาก็ได้เปิดใจหลังจากที่ออกรายการเผชิญหน้ากับจักรบุ๋มนะบอกว่าจักรบุ๋มเนี่ยเขาไม่มีท่าทีที่อยากจะขอโทษอย่างจริงใจเลยอ่ะไม่ได้มีท่าทีที่สำนึกผิดพอกลับมาที่บ้านเนี่ยก็ปรึกษากับครอบครัวแล้วก็ทนายความส่วนตัวที่เข้ามาช่วยเหลือก็มีความเห็นตรงกันค่ะคุณผู้ชมว่าจะ
ครับ
ตอนผ่านไปแล้วก็ที่
ฟ้องร้องแน่นอนนะคะ
ที่ไม่มีทางไปแล้วไม่มีอะไรที่
ต่อมาค่ะมันยังไม่จบเพราะมันมีเรื่องที่ไปกระทบกับแม่ปูนาด้วยนะเพจดาวแปดแฉกเขาโพสต์นะคะว่าดับกระแสตีกลับปมเบี้ยวหนี้แม่ปูนาจักรบุ๋มตัดสินใจลาบวชหลังลาสิกขาจะถอนแจ้งความทั้งหมดแล้วก็มีแฮชแท็กไปฟอกตัวแป๊บหนึ่งนะคะมีคอมเมนต์เพิ่มเติมมานะคะคุณผู้ชมว่าผมจะไปบวชในต่างจังหวัดแต่ขอไม่ออกข่าวอยากสงบจริงๆตั้งใจบวชจริงๆเพื่อขออโหสิกรรมทั้งหมดและจะแก้ปัญหาทุกอย่างให้จบลงด้วยดีอ่านี่
ทำได้แล้วปรากฏว่า วินาทีชั่ววูบ กระโดดกระทะ
คือ มันมีหลายคำถามที่เกิดขึ้นค่ะพรั่งพรูกันมากเลยนะว่าเอ๊ะ เป็นหนี้แล้วหนีไปบวชได้ไหมนะต่างๆนานาแล้วนี่มันใช่ไปฟอกตัวจริงหรือเปล่านะคะ
อืม ครับ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะมีความเคลื่อนไหวนะคะจากทางแม่ปูนาวันนี้เนี่ยเดิมเนี่ยแม่ปูนาเขาบอกเขาจะเดินทางไปที่สน.ท่าข้ามไปแจ้งความเอาผิดกับจักรบุ๋มแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยพอมีเพจดัง ลงข้อมูลว่าแม่ปูนาเนี่ยก็โกงคนอื่นเหมือนกันนะก็เลยอยากจะขอมาเคลียร์ผ่านรายการเดิมอีกครั้ง ทีนี้คุณกันจอมพลังค่ะที่เอ่อเรียกว่าปวารณานะเอาตัวเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือแม่ปูนาให้ฟ้องจักรบุ๋มเนี่ยนะคะบอกว่าตัวแม่ปูนาเองก็ยืนยันว่าไม่เคยโกงใครถ้าหากไปโกงใครมาเนี่ยก็อยากจะให้ผู้เสียหายออกมาแสดงตัวและถ้าหากว่าป้าปูนาแม่ปูนาเนี่ยนะคะไปโกงใครมาซึ่งเป็นเรื่องที่รุนแรงก็อยากจะขอพักทางด้านคดีเอาไว้ก่อนนะส่วนจักรบุ๋มคู่กรณีหลักป้าปูนาก็ยืนยันนะคะว่าจะเข้าแจ้งความเอาผิดอย่างแน่นอนแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้จักรบุ๋มเนี่ยชดใช้หนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปบวชค่ะ
ผมเนี่ยส่วนตัวผมยังไม่รู้เลย นะครับว่าแกเนี่ยไปโกงใครยังไงเพราะผมพยายามที่จะถามแล้ว
ครับ
นะว่าแกมีไปโกงใครหรือเปล่า
อืม
มีไปเอาเงินใครมาหรือเปล่ามีไปเอาของใครมาไม่จ่ายหรือเปล่า ป้าแกบอกไม่มี
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวได้รู้
มีแค่ซื้อของเคยจ่ายช้าแค่นั้นเอง
เราเชื่อมั่นในคำที่แกพูดมาคิดว่า
หรือว่าต้องรอเคลียร์ก่อนไหม
ส่วนตัวเนี่ยผมว่าคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดคือป้าแต่แต่ผมนะถ้าถามว่ามันต้องแยกเป็นเรื่องๆ
อืมอืม ครับ
ถ้าถามว่าในส่วนแกถูก ทางตลกตกอับแกยังไม่ได้เงินจากเขาไหม
อืม
อ้าวก็ก็แกก็ไม่ได้เงินจริงๆอย่างที่แกบอกนะครับถามว่าแกลำบากไหมแกลำบากมันมีบางเรื่องที่เมื่อวานผมไปเจอแต่อันนี้ต้องให้แกพูดเองถามว่าน่าสงสารไหมผมก็ยังมองว่าแกก็น่าสงสารจริงๆนะเพราะมันมีเรื่องที่น่าสงสารแบบผมรู้สึกว่าแบบ
ครับครับ
เออน่าสงสารมากๆอ่ะแต่แต่คนที่พูดอาจจะต้องเป็นแกนะครับนะในส่วนอีกประเด็นนึงถ้าบอกว่าอ้าวถ้าสมมตินะสมมตินะแกถูกอ่าแกไม่ได้เงินแล้วถ้าสมมติแกไม่จ่ายเงินคนอื่นเหมือนกันอันนี้ก็ต้องแยกเป็นเรื่องๆ
คือตัว คุณป้าปูนาหรือแม่ปูนาที่หลายคนเรียกนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีหลายคนมายื่นมือให้ความช่วยเหลืออย่างคุณอาร์ตพศุตม์นักแสดงเนี่ยก็บอกเลยว่าเดี๋ยวจะแบ่งล็อกในการขายของของแกให้นะ
อืม ครับ เออ เดี๋ยวไปออกบูธ เดี๋ยวไปชวนไปขายด้วยกันอย่างงี้นะ
เอ อชวนไปขายด้วยกันคือถ้าสมมติว่าแม่ปูนาไปขายคนเดียวเนี่ยคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าหากว่าคุณอาร์ตพศุตม์เป็นคนดังไงไปยืนขายข้างๆช่วยช่วยขายจะได้ได้เงินเยอะๆแล้วก็จะได้ให้แม่เขาไปเนี่ยกลับไปเนี่ยน่าจะโอเคกว่ามันก็มีหลายคนที่มาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่บอกว่า
ครับ
โกงไม่โกงอันนี้เนี่ยก็ต้องเคลียร์นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วคนที่เขาช่วยเหลือหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะเสียความรู้สึกไงว่าแหมช่วยไปแล้วมันนะช่วยคนผิดหรือเปล่าอะว่ากันนะคะให้โอกาสในการเคลียร์นะคะทีนี้ประเด็นของคุณจักรบุ๋มกับคุณผู้ชมค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ย
ครับ
เออเป็นหนี้อยู่บวชได้หรอนี่นะวันนี้ค่ะนักข่าวเราเดินทางไปที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะไป ถามพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเรื่องของการบวชของคุณจักรบุ๋มนี่แหละหลังจากที่มีประเด็นการทวงหนี้นะคะพระพยอมก็ยืนยันนะคะว่าถ้าเป็นหนี้แล้วบวชไม่ได้นะคะพระอุปัชฌาย์จะไม่บวชให้ต้องใช้หนี้ให้หมดไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย จะกลายเป็นบวชอาชญากรบวชปล้นทรัพย์นอกจากจะแอบไปบวชในป่าในเขาเดี๋ยวนี้เนี่ยมันต้องสืบประวัติการเป็นหนี้ต้องสืบเรื่องของ พฤติกรรมต่างๆนานาด้วยนะคะว่าเสียหายหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นหนี้แบบนี้เนี่ยจะบวชไม่ได้เพราะว่ามันมีคำถามตอนบวชมนุษย์โสสิมีหรือยัง
ครับ อืม
ถ้าจิตใจต่ำไม่สามารถบวชได้ค่ะ
เราต้องสืบประวัติเดี๋ยวนี้ สืบประวัติว่าเป็นหนี้ประพฤติอะไรเสียหาย มีคดีติดค้าง พวกนี้บวชไม่ได้คนที่คิดจะบวชเนี่ย ต้องสำรวจตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์มาใช่ไหม ถ้าไม่บริสุทธิ์บิดามารดาไม่อนุญาตให้บวชเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคอะไรติดต่อ รวมทั้งเป็นหนี้เนี่ย จะไม่ให้บวช เพราะว่ามีคำถาม มนุษย์โสสิ ความเป็นมนุษย์ความใจสูงอ่ะ มีแล้วยัง ถ้ามีความใจต่ำอยู่เนี่ยยังบวชไม่ได้
คือให้คุณผู้ชมดูหน้าจอถ้าถ้าใครที่เคยบวชมาแล้วหรือเคยไปงานบวชเนี่ยก็คงจะจะเคยเห็นอยู่นะคุณผู้ชมนะมันจะมีคำถามจริงๆก็หลายข้ออยู่นะคะแต่ว่า
ครับ ครับๆอืม ครับ
ข้อที่พระพยอมพูดถึงเนี่ยก็คือมนุษย์โสสิเป็นมนุษย์หรือเปล่านะผู้อุปสมบทต้องตอบว่าอามะพันเตนะคะใช่นะคะปุริโสสิเป็นบุรุษหรือเพศชายไหมนะคะอามะพันเตก็ต้องตอบแบบนี้เหมือนกันนะคะภูชิตโสสิเป็นไทยไม่ใช่ทาสใช่ไหมก็ต้องบอกใช่นะคะอานะโนอานะโนสิไม่มีหนี้สินนี่ข้อนี้แหละคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าจะบวชก็ต้องบอกว่าใช่ เพราะถ้าหากว่าตอบว่านัตถิพันเตไม่ใช่ จะบวชไม่ได้ถูกไหมฮะนี่และข้อสุดท้ายนะนะสิราชพโตไม่ติดราชการใช่ไหมก็ต้องบอกว่าใช่ถูกไหมทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าคุณจักรบุ๋มไปบวชแล้วตอบว่าอามะพันเตตามสูตรเนี่ย
อืม
โกหกสิ
อืม
เออเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นหนี้นะแต่ถ้าหากว่าบอกว่านัตถิพันเต ก็คือไม่ใช่
อืม
พระอุปัชฌาย์จะบวชให้ได้ไหมนี่มันก็เลยเป็นคำถามว่าสรุปแล้วในตอนนี้คือถ้าคุณจักรบุ๋มจะไปบวชวัดไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนไปตามต่อถามต่อว่าอ้าวแล้วพระอุปัชฌาย์บวชให้ได้ยังไงอ่า
อืม บวชได้ยังไง อา